วันนี้เวลา 9:19 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระประทุมทรงเจิมเทวรูปพระอิศวรพระอุมาพระพิฆเนศพระนารายณ์และพระพรหมในการพระราชพิธีตรียัมปวายตีปวายในการนี้พระราชทานเงินแก่หัวหน้าคณะพราหมณ์ผู้เป็นประธานในการประกอบพิธี พระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเป็นพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลโดยเป็นพิธีกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นการรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์เป็นเวลา10วันซึ่งในปีพุทธศักราช 2564 เริ่มพระราชพิธีในวันอาทิตย์ขึ้น6ค่ำเดือนยี่ตรงกับวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ถึงวันจันทร์แรม 6 ค่ำเดือนยี่ตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2564 เวลา 15:09 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาอาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัด ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์จิตติพลังศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระบบแลกเปลี่ยนอากาศแบบ Protective Environment เพื่อติดตั้งภายในห้องทรงงานณสำนักงานมูลนิธิระบบสามารถปรับอากาศภายในห้องให้ปราศจากเชื้อด้วยเทคนิคการเติมอากาศสะอาดเข้าสู่ห้องตลอดเวลาพร้อมปรับแรงดันภายในห้องให้เป็นบวก จากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ 1/2563 โดยได้รายงานผลการดำเนินงานประจำปี 2563 อาทิ จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัย covid19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วย covid19 ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ต้องเผชิญวิกฤตครั้งนี้ พร้อมพระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วย covid19 แก่โรงพยาบาลรวมทั้งสิ้น 122 โรงพยาบาลใน 56 จังหวัด นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชกระแสให้โครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาและโครงการทหารพันธุ์ดีจำหน่ายผลผลิตโครงการแก่ราษฎรในราคาย่อมเยาเพื่อช่วยเหลือราษฎรด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกับทรงให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังชายแดนมาโดยตลอดทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจด้วยความตั้งใจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตลอดจนสร้างความมั่นคงปลอดภัยแก่ประเทศชาติ วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 จำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่ 3 ณ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 จำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนกองกำลังผาเมืองณฐานปฏิบัติการบ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ในตอนบ่ายองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 จำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 จำนวน 80 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนกองกำลังนเรศวรณฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบกตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยความเสียสละทุ่มเทและด้วยความตั้งใจเพื่อให้ประเทศชาติมีความมั่นคงปลอดภัยนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมือง โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติให้แก่เจ้าหน้าที่และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา
วันนี้ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 1,015 ชุดไปมอบแก่ราษฎรผู้ปฏิบัติงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 5 โครงการได้แก่ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติง โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านดงเย็น โครงการพัฒนาป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริสวนป่าสิริกิติ์ที่ 11 ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยอมพาย และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวิน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมกันนี้ได้มอบเสื้อกันหนาวแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านสาบดรุณศึกษา และเด็กด้อยโอกาสมูลนิธิบ้านสานฝันจำนวน 116 คน ซึ่งราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีและคณะได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติง พร้อมกับเยี่ยมชมผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมบ้านนายเสงี่ยมแสนคำราษฎรในพื้นที่โครงการ และร่วมเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชผักปลอดสารพิษจากแปลงเกษตรของราษฎร โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านแม่ตุงติง เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2540 โดยใช้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมในการจัดตั้งและดำเนินการทั้งหมด 147 ไร่ ในลักษณะศูนย์สาธิตและส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพ รวมถึงการพัฒนาและช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆ ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 86,000 บาทต่อปี ทำให้ไม่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปประกอบอาชีพในพื้นที่อื่น